ปัญหาเหล่านี้ จะหมดไป เมื่อคุณได้เครื่องตัดหญ้าแบบไฟฟ้ามาใช้นะ
ใช้งาน ฉันตลอดเลย ด้วย
ใช้งานง่ายครับน้ำหนักเบา ตัดได้แบบสบายๆ ถูกใจแม่บ้านนะฮะ ต้องเครื่องนี้เลยฮะตัดหญ้าแบบไฟฟ้า <laughs> โอ้ดูทุกคน นี่ฮะตัดหญ้าฮะ แกว่งไปแกว่งมาก็ขาดหมดแล้วฮะ โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับวันนี้จะนำเสนอสินค้าเครื่องตัดหญ้าแบบไฟฟ้า
นี้ใช่ไหม
นี่เลย นี่นะฮะ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้ทดแรงทดกำลังเพราะเราใช้ เมียตัดนะตัวนี้ใช้ง่ายใช้สะดวกครับ เพราะว่าเราใช้เขาทำเอง เราไม่ต้องลงมือเอง นี่เลยมันเลยเบาแรงขึ้นนะฮะ เครื่องตัดหญ้าแบบไฟฟ้า เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะนำเสนอ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะสามารถเบาแรงคุณแม่บ้าน หรือว่าเบาแรงเรานั่นเอง นั่นก็คือเครื่องตัดหญ้าแบบไฟฟ้า นี่นะฮะ เพิ่งสั่งมา เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์เขามี อะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลย นี่ก็คือ ตัว body ของเขาเลย มาพร้อมกับด้ามจับ แล้วก็เป็นแกนสแตนเลสอย่างดีนะฮะ สามารถเลื่อนปรับได้อ่ะลองเลื่อนดูสิ เลื่อนยังไง อันนี้คุณแม่บ้านจัดการทำเองเลยเลื่อนง่ายไหม
ง่าย
นั่นปรับระดับได้ฮะ ชักเข้าชักอีกชักชักชักเข้า ชักเข้า อ่ะชักออก ชักเข้า
คือไหมเนาะคือเนาะ
โอเคโอเคโอเคพอ แล้วก็ด้ามจับนี่มีด้ามจับอันนี้เราประกอบแล้วนะฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ ขนาด 50,000 มิลลิแอมป์อันนี้เขาเขียนไว้นะ มากี่ลูก
สอง
2 ลูกนะฮะนี่1 ลูกเอาวางไว้ก่อน อะแดปเตอร์หนึ่ง ถุงมือหนึ่งคู่
ปกติมีแว่นให้ด้วยนี่
และก็มีคู่มือ นี่ฮะเขียนว่า โปรดใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็จะมีวิธีการบอกนะฮะผมอ่านออกเพราะว่าผมเก่ง <laughs> ก็ บล็อก อันน้อยนิด แล้วก็หกเหลี่ยม ถุงมืออย่างดีฟันแทงไม่เข้านี่ ไปเปล่า แบตเตอรี่ขนาดใหญ่2 ลูก อยู่กับนู่นตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง เบลด แบบตัดต้นไม้ตัดหญ้าที่มีขนาดใหญ่นี่ฮะ หนึ่งอัน แล้วก็ ใบมีดแบบตัด หญ้าแบบกระปิดกระปอยนะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองดู อะไร
มันมีพลาสติกอีกไม่ใช่เหรอ
นี่ นั่นเลยก็คือ ใบมีดเฮลิคอปเตอร์นะ <laughs> ไว้ลูกเล่นไม่ใช่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นใบมีดพลาสติก เอาไว้ตัด ขอบที่มันชิดกับ พวก คอนกรีตพวกพื้นถนนพวกนี้ฮะ มันสามารถตัดแบบปัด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 แล้วมันขาดได้แต่เราจะไปลองดูกันเลยนะฮะ อ่ะอุปกรณ์พร้อม
ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม สู่คนไม่เคยทำ
คนงานพร้อม โอเค
เอ๊ะทำไม
ไหนลองทดสอบเลยใช้งานง่ายฮะ นี่เดี๋ยวสถาธิตวิธีกันนะ ตัวนี้จะมีเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งก็คือ จะมีปุ่ม pattern แบบ safety นะฮะ คือถ้าไม่กด มันก็ไม่ทำงานเราต้องใช้มือกดอันนึง แล้วก็กด เดี๋ยวนะ กดแช่ไว้กดแช่ไว้ ให้เห็นด้วยให้เห็นด้วย นะ แม่มือกดไว้แล้วกด มันปกติมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นถ้าเรากดนี่ก่อน เดี๋ยวนะฮะ กดตัวนี้ก่อนแล้วก็กดนี่ทีหลังเลยใช้งานง่ายมากเลยถ้ามันทำกุ๊กกักกุ๊กก็พร้อมกันไม่ได้นะ นี่กดแล้วก็กดเนี่ย ปกติมันล็อกได้แต่ของเราไม่เหมือนใคร ซื้อมาล็อกไม่ได้จบ <laughs> เดี๋ยวมาเราทดสอบการตัด ดูก่อนนะมันจะ คือหรือเปล่านะฮะ ห่วยห่วย อุ้ย เวลาตัดก็ใส่หมวกกันน็อกใส่แว่นเพื่อความปลอดภัยนะฮะ อันนี้ก็คือหญ้าหน้าบ้านนะทุกคน ว้ายว้ายว้าย
เดินนอน
อันนี้จะเป็นหญ้าชนิดที่มันเหนียวนะอันนี้เราลองสาธิตตัดให้ดูนะมันก็ตัดได้นะต้องใส่แว่นกาดนิดนึงนะฮะ ว้าย เขาหูดังวะ
ไม่มันต้องดึง
โอเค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  ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ก็แถมให้ก็เป็นกาดนะสามารถยกได้
นึกว่าน่าจะเป็นไอ้เหลี่ยมๆอ่ะ
นี่นะฮะ
ดีกว่า
นี่ประมาณนี้ กาดยกได้ แล้วก็มีใบมีดนี้ไว้เปลี่ยนให้
มีหลายอันอยู่
นี่ เดี๋ยวเราไปสาธิตหญ้าที่มันไม่เหนียวขนาดโคควายหักนะ อันไหนที่มันเบาๆดีกว่านะฮะ
เบาๆเมตตา
อันแรกก็คือการสาธิตการตัดต้นไม้หน้าบ้านนะครับปรับแต่งกิ่งไม้ และผลที่ออกมาก็คือ หนึ่งเมื่อยมือ นะฮะ หัวค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักใบเล็ก แล้วก็กาดที่เป็นวงแหวนตรงนู้นฮะ ที่ไว้อันนั้นน่าจะใช้ได้แค่หญ้าเล็กๆอ่อนๆนะฮะ ถ้าเป็น พุ่มไม้ที่มันมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ มันก็จะค่อนข้างที่จะตัดลำบาก แล้วก็ใบมีดรู้สึกว่ามันจะอ่อนนะเวลามันแกว่งๆมันมีเสียง เหมือนเครื่องยนต์เลยฮันฮันเหมือนเทอร์โบฮะเหมือนเทอร์โบนั่นฮะได้ยินไหมฮะ และนี่ก็คือลักษณะของต้นไม้ที่ใช้เครื่องตัด อันนี้มือ <laughs> อันนี้ผมใช้กรรไกรตัด นะครับ การลักษณะการตัดก็จะคล้ายๆกับการตัดผมฮะรองทรงนะต้องไถขึ้นไถลง ถ้าว่าจะให้ตัดแบบแนวแบบข้างๆเนี่ยน่าจะไม่ไหวฮะ มัน ไม่เหมาะกับหน้างานแบบนี้ อันนี้คือเราซื้อมาใช้จริงนะ ฮะ อันนี้แม่บ้านก็ลงมือเองเลย เนี่ยเราใช้แล้วก็ดูว่าคุณประโยชน์ของมันสามารถใช้กับหน้างานของเราได้จริงๆหรือเปล่านะฮะ เป็นไงบ้างน้ำหนัก
เมื่อย
เมื่อย มันจะหนักหัวนะฮะ แล้วก็ลักษณะงานที่เราทำก็คือ ถ้าเรามาตัด แบบยกขึ้นยกลงเนี้ยเมื่อยมือแน่นอนเลย แล้วก็ไม่เป็นรูปทรงด้วยฮะ ก็ <laughs> มันจะเป็นวงอะไรไม่รู้นี่ แต่ก่อนผมตัดเป็น รูปวงกลมนะ นั่นก็คือความแตกต่างนะฮะของสองอย่างนี่นะ ตัดเครื่อง อันนี้ตัดมือ เครื่อง <laughs> นะฮะ บางอย่างการนำเสนอหรือว่าโฆษณาบางครั้งก็ ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้จริงนะฮะ แต่ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ตัดหญ้าหน้าบ้านติดคอนกรีต โอ้โห ระวังนิดนึง ก็สามารถตัดได้ในระดับหนึ่งอย่าต่ำมากนะ นะฮะ ก็ตัดได้ในระดับหนึ่งนะฮะก็ยังถือว่ายังใช้งานได้ อันนี้ต้องเป็นใบมีดเบลดแบบวงกลมนะฮะ แบตเตอรี่เราก็ใช้มาประมาณ เกือบ20 นาทีแล้วนะ ก็ยังไม่หมดนะ แต่โฆษณาเขาบอกว่าใช้ได้ถึง กี่นาทีนะ
20
20 นาที20 ชั่วโมง
20 นาที
ฮะ
20 นาที
อ๋อ20 นาที อันนี้ก็เกือบจะ20 นาทีแล้วนะ มันก็เริ่มที่จะ แผ่วๆแผ่วๆนิดนึง นะฮะ เดี๋ยวเราลองใช้ดูให้มันเต็มที่ของมันไปเลย มาดูว่า สิ่งที่เราซื้อมาและสิ่งที่เราได้รับนี่ มันจะคุ้มค่าไหมตัวนี้ก็1,000 กว่าบาทนะฮะ เอา โอ้ใช้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะนี่ หญ้าหนาๆนี่ นี่ฮะ คุณแม่บ้านก็สามารถตัดสามารถทำได้นะฮะ เพราะว่าเครื่องค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักไม่เยอะ ใช้งานก็ง่ายเพราะว่า เป็นแบตเตอรี่ นะเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วก็ไปชาร์จแล้วก็ใช้อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นกาดนะฮะกาดไว้ล้มต้นไม้ก่อนที่เราจะตัดนะฮะ แต่ถ้าใช้งานจริงก็ ใช้งานไม่ก็ได้ฮะมันเกะกะแล้วมันก็ติด อันนี้ที่ติดก็คือติดเหล็กนะ เหล็กที่เราดันแล้วก็แคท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 นะ ห่วยห่วยห่วย นี่ฮะหลังจากที่ แม่บ้านทดลองใช้งานแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ผลตอบรับก็คือโน่น พุ่มไม้แบบเนี้ยตัดไม่ได้ฮะ ค่อนข้างลำบาก แล้วก็หัวมีน้ำหนัก แล้วยิ่งใส่ใบตัดแบบวงเดือนก็ ถ้าตัดหญ้าแถวๆหนาๆสูงๆนิดนึงไม่หนามากก็พอตัดได้ฮะ ก็ใบแบบนี้ ก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่ง หัวค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก แล้วก็เวลาแม่บ้านแกว่งไปแกว่งมาใช้มือไอ้ตัวกาดเนี่ยนะ มันก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็จะติดเห็นไหม ถ้าเราดันนิดนึงเนี่ยติดเลย เห็นไหม ไปเจอหน้าไอ้หญ้าหนาหนาหนาหญ้าหนาหนานะฮะมันก็จะดันดันดัน ตัวนี้ก็มีโอกาสโดนใบมีดไปดังแก๊ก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 นะฮะ แต่ส่วนมากก็จะยก <coughs> แล้วก็ตัด ใช้งานได้ เบลดแบบนี้ก็ ความยาวแค่นี้นะ ได้ในระดับหนึ่ง แม่บ้านก็ตัดได้หน้าบ้านเล็กๆน้อยๆใช้งานได้อยู่ฮะแบตเตอรี่ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่ามีแถมให้2ลูก นะครับ ในคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ฮะใช้งานได้จริงครับ ตอนนี้ก็ยืดสไลด์ได้ ดันขึ้นนะ ดันขึ้น ดันขึ้นตัวนี้ก็จะ กดลง เดี๋ยวผมจะสาธิตมือเดียวนะ ดัน แบบนี้นะฮะ ดันนะมันก็ กดลงได้คือปรับความสั้นความยาวได้นะฮะ แบตเตอรี่ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเมื่อกี้ประมาณเกือบ20 นาทีก็ยังไม่หมด เพราะว่ามีแถมให้2ลูก ชาร์จไว้แล้วก็มาใช้งาน ต่อไปก็ ตัดแต่งด้านบนก็น่าจะเป็นกรรไกรนั่นแหละฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ